ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวถึงวงการ K-Pop ในระหว่างการแถลงข่าวร่วมกับประธานาธิบดี Moon Jae In ของเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาโจไบเดนได้จัดแถลงข่าวร่วมกับประธานาธิบดี Moon Jae In ของเกาหลีใต้ นับว่าเป็นการพบหารือทวีภาคีอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะคะกับเกาหลีใต้ หลังจากที่เขาได้รับตำแหน่ง โจไบเดนได้กล่าวว่า คนของประเทศเรามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ทหารของเราสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน นักวิทยาศาสตร์ของเราทำงานเคียงข้างกัน ในประเทศทั้งสองของเรามีนักเรียนที่ศึกษาร่วมกันแบ่งปันแนวคิดและสร้างโอกาสใหม่ๆ สำหรับการทำงานร่วมกันในอนาคต และความเชื่อมโยงระหว่างผู้คนและวัฒนธรรมของเราก็เติบโตขึ้น เขาได้กล่าวต่อว่า และแฟนๆ K-Pop ก็เป็นสากล ผมบอกได้เลยว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานะคะในพูดในระหว่างการประชุมด้วยว่า ตนเองนั้นเป็นแฟนคลับตัวยงของบอยแบนด์ชื่อดังอย่าง บี ที เอส และเป็นแฟนคลับตัวยงเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink อีกด้วยนอกจากนี้ยังได้ตั้งข้อสังเกตว่าโจไบเดนยังได้พูดถึงนักแสดงยุนยอจองที่ชนะ สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลออสการ์สำหรับนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมในภาพยนตร์มินารี ถือว่าเป็นนักแสดงเกาหลีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับรางวัลออสการ์ถือว่าเป็นการสร้างเสริมเชื่อมต่อและพันธมิตรระหว่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ ถือว่าวง บี ที เอส และวง Blackpink นะคะ ศิลปินชื่อดังแห่งประเทศเกาหลีใต้ในวงการ K-Pop ที่พวกเขานะคะมีชื่อเสียงมากมายทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรป สหรัฐอเมริกา และสามารถสร้างฐานแฟนคลับไปทั่วโลกจริงๆ ไม่ว่าพวกเขาจะเปิดตัวเพลงไหน อัลบั้มไหนนะคะ ก็สามารถสร้างสถิติกันรัวๆ ล่าสุดเลยนะคะที่วง บี ที เอส ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาที่มีชื่อว่า Butter Butter นะคะ ได้สร้างสถิติใหม่กับยอดวิวบน YouTube ทะลุ สิบ ล้านวิวเร็วที่สุด ใช้เวลาเพียง สิบสาม นาทีด้วยกัน และการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลง Butter นะคะ ได้มียอดดูประมาณ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ล้านครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก และในวันนี้เลยค่ะ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เพลง Butter นะคะ มียอดรับชมบน YouTube ทะลุ สองร้อย กว่าล้านการรับชมกันไปแล้ว ล่าสุดเลยนะคะ ที่ บี ที เอส ได้รับรางวัลจากเวทีระดับโลก จาก Billboard Music Award สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สามารถคว้ารางวัลกลับบ้านนะคะ ถึง สี่ สาขาด้วยกัน ที่พวกเขาได้เข้าชิง และซีสาววง Blackpink ก็เช่นเดียวกันค่ะ พวกเธอมีชื่อเสียงมากมายทั่วโลก ยอดการรับชมบน YouTube ของเธอนะคะ หลายเพลงก็ทะลุหลักพันล้านวิว ทั้งยอดขายอัลบั้ม สถิติผลงานโซโล่เดี่ยวที่ปล่อยออกมานะคะ ของแต่ละ member ยังรวมไปถึงงานพรีเซนเตอร์หลายแบรนด์ดังนะคะ ที่สามารถคว้าพวกเธอไปเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง เรียกได้ว่ากระแส K-Pop ของประเทศเกาหลีใต้นะคะ ในปัจจุบันนี้ so hot ไปทั่วโลกเป็นอย่างมาก
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ